สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 10 นะคะกุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำในทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้วันนี้ลงคลิปช้าหน่อยต้องขออภัยนะคะพี่น้องค่ะเนาะป้าหมอมีภารกิจนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีภารกิจก็จะลงเร็วนะคะตามปกตินะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยจะกลางเดือนอยู่แล้วใครต้องการเช็คดวงนะคะโชคลาภทักไอดีไลน์ค่ะพี่น้องค่ะนะคะพี่น้องคะยังไงแล้วทุกอย่างเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไพ่ออกดีนะคะขึ้นไพ่ The Emperor ไพ่จักรพรรดินะคะเป็นผู้นำทัพนำทุกเรื่องนะคะสำเร็จนะคะแล้วก็มี เรื่องนะฉลองความสำเร็จน่ายินดีนะคะหนึ่งเรื่องสองเรื่องน่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะหรือเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะร่วมฉลองนะคะความสำเร็จนะว่าอย่างนั้นหรือฉลองมงคลสมรสนะ ฉลองกันเป็นทีมนะคะแล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์นั้นรอดีรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีแต่ใบสุดท้ายขึ้นเดทนั้นเนี่ยคุณพ่อหมอจะบอกพี่น้องวันอาทิตย์ว่าให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพดูว่าจะไม่ค่อยจะโอเคในลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนภูมิแพ้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะระมัดระวังภูมิแพ้ด้วยนะคะพี่น้องคะเป็นอย่างดีเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ส่วนเรื่องอื่นถือว่ายังดีอยู่ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4391 4391ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จยังคงมีไฟอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของการเงินนั้นมีความรู้สึกว่าฝืดเงินเนาะแต่สามารถจัดการบริหารจัดการการเงินออกเป็นสีกองสีส่วนได้แล้วนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะ ได้รับข่าวดีนะคะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานเรื่องของลูกค้ามีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือในทุกเรื่องนะคะในวันพรุ่งนี้ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีค่ะพี่น้องค่ะใครที่กังวลเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้กังวลนะคะในวันพรุ่งนี้ถือว่าโอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข พาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4465 4465ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะดูว่าจะเป็นสมถะสมดุลนะคะเข้าใจชีวิตนะคะหาความรู้ใส่ตนเองนะคะปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์การเงินก็ดีค่ะพี่น้องค่ะและสามารถควบคุมแก้ปัญหาได้ในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ยังเหนื่อยอยู่นะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องวันอังคารดวงเริ่มเปิดแล้วนี่นะคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องคะไพ่ออกดีมากสำหรับพี่น้องวันอังคารไม่พูดมากเจ็บคอค่ะดีทั้งในเรื่องงานเงินบริวารความรักนะคะแล้วก็โชคลาภมีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข51นะคะแล้วก็89 5189ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันก็ดีๆค่ะขึ้นไพ่ตัวตน The World นะคะหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์มาเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางวันแล้วล่ะค่ะแล้วก็เรื่องของการเงินมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะยังคงมีเครดิตอยู่นะและทุกการเดินทางนะคะมีเม็ดเงินรออยู่นะคะมีเงินเข้านะถึงแม้จะมีรายจ่ายก็ตามสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันแต่ว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันพุธกลางวันตัดสินใจเลือกนะคะก็ขอบอกว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดค่ะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาค่ะพี่น้องค่ะนะทุกอย่างดูว่ามันจะเริ่มต้นดีเกือบทั้งหมดแล้วล่ะนะคะฉะนั้นมันจะมีบางเรื่องที่เราลังเลสงสัยในวันพรุ่งนี้นะตัดสินใจเด็ดขาดไปนะคะทุกอย่างดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข21642 21642ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนรวยค่ะมีเงินเข้ามีเงินก้อนโตๆเงินสดๆด้วยนะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามีปัญหาหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นพี่น้องวันพุธกลางคืนอยู่ติดดาบติดกับนะคะพี่น้องคะปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือทำอะไรที่ไม่สามารถบอกใครได้แล้วอึดอัดนะคะพี่น้องคะมืดแปดด้านอย่างนี้ให้พี่น้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนี่เห็นไหมคะมีคนช่วยเหลือพี่น้องนะถ้ามีปัญหาเรื่องงานเงินบริวารก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้มีทางออกนะอย่าได้เครียดนะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะคะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพระวังปวดเนื้อปวดตัวกล้ามเนื้อเอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะกระดูกส่วนเข่านะคะพี่น้องขาความดันด้วยนะระมัดระวังเป็นอย่างดีเตือนอีกเรื่องหนึ่งอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะกับบริวารเนาะในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราเนาะจะทำให้เราติดดาบติดกับโดนรับผิดชอบแทนว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9783 9783ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สำหรับ พี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นขึ้น8เหรียญนะคะเรื่องการเงินเด่นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะแต่ไม่วายที่จะกัดกลุ่มนะคะหรือมีความรู้สึกว่ากลุ้มใจเครียดในเรื่องของบริวารฉะนั้นแล้วพี่น้องคะเนาะลุกขึ้นมานะพี่น้องคะอย่าไปกังวลนะคะหรือ ไปเก็บเรื่องราวของผู้อื่นมาเกิดความทุกข์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะเรื่องงานก็เด่นมีโปรเจกต์งานเข้านะคะมีการเริ่มต้นงานใหม่เรื่องเงินน่ะเห็นไหมคะรัวๆเลยเจรจาเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีอย่าได้กังวลเลยค่ะนะคะนอนให้หลับนะคะพี่น้องค่ะพักผ่อนให้เพียงพอระวังเรื่องสุขภาพด้วยเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข89แล้วก็13 89 13ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนคะ Temperance นั้นมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะหรือเลื่อนตำแหน่งงานก็ได้เป็นไปในทางที่ดีแล้วก็มีบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ดูว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องวันศุกร์นั้นสู้สู้ไม่ถอยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะส่วนในครอบครัวก็ยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีค่ะนะคะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์อย่าได้กังวลนะคะพี่น้องคะดวงเริ่มเปิดนะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข เก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภค่ะจะหมุนมาส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1490 1490ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนคะ โอ้ยเครียดจังหัวห้อยหัวทิ่มเจียวนะคะพี่น้องคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพไม่ค่อยจะโอเคแล้วก็ทำงานหนักๆลุยๆนะคะ เหนื่อยหน่อยนะในวันพรุ่งนี้เคลียร์งานหนักเชียวนะคะแล้วคิดการอะไรนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะประสบความสำเร็จถ้าเราลงมือทำเซนส์พิเศษแรงนะคะลางสังหรณ์แม่นๆนะคะเรื่องงานยังคงเด่นอยู่ใครคิดที่จะขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะพี่น้องคะเนาะยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่เตือนอีกนิดหนึ่งคือเรื่องสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสที่จะกำเริบได้นะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้ห้ามเครียดค่ะพี่น้องค่ะไม่มีอะไรเนาะทุกอย่างนะคะแก้ปัญหาได้ถ้าสมมติมีปัญหาค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1 2 7 1 5 1 2 7 1 5ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ